โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปครับ ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับรายละเอียดของเซิร์ฟ NaverZ นะผมนะ เหมือนเขาเคยกลับมาเปิดแล้วผมนะ เป็น Never Comeback แล้วผมนะ ผมไม่เคยเล่นหรอก ผมก็เพิ่งจะมา แรกๆเนี่ยครับผมเพิ่งจะมาเนี่ยตอนเนี้ยนะผมนะ ครั้งแรกนะผมนะ ก็ สมัครใหม่จะได้รับไอเทมฟรีนะผมนะ เซตริโตสิบ สิบเซตนะผมนะ แล้วก็ชุดทอเนี่ยสองเซตนะผม แจก จี ซี หนึ่งล้าน จี ซี นะผมนะ อ่า ฟังไม่ผิดครับหนึ่งล้าน จี ซี ครับผมนะ ราวๆนี้ก็ผมนะ ก็ถ้าตามผมมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะผมนะ ลองไป แคปแล้วก็ลองโพสต์ดูนะว่าตาม RealNOSzTH มาได้อะไรไหมอะไรแค่นี้ครับผมนะ อันนี้ก็คือ Link Downloads จะอยู่ที่ประกาศนะผมนะ อ่า ดาวน์โหลดตัวเต็มตัวทับ อันนี้ก็เป็นกฎ เหล็กกฎอะไรของเซิร์ฟนะครับ ก็อ่านอ่านไปอ่านเอานะครับผมนะ ก็ราคาของเนี่ยยังไม่ได้ลงนะผมนะศูนย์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 อยู่เลย อันนี้โปรโมชั่นครับ นี่โปรโมชั่นของก็จะประมาณนี้นะผมนะ เซตพันจะได้ มันยังไงอ่ะ มันเหมือนแบบเซตพันก็คือเซตเดียวนะผมนะ เซตเดียวหรือสองเซตนะผมเล่นจอเล็กผมมองไม่เห็นนะผมนะ น่าจะเซตเดียวนะผมนะ เซตพันนะ เป็นเซตบูคอง อันนี้สามร้อยก็คือได้ได้แต่สามร้อยเก้าสิบได้แต่เก้าสิบเติมห้าสิบได้แค่กระเป๋าใบ กระเป๋าบานใบสองใบนะผมนะ อ่า จี ซี เติมหนึ่งพันได้หนึ่งล้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่อไทยเนี่ยเติมร้อยห้าสิบหรือสามร้อยก็ได้แล้วแหละ ชื่อสีเติมพันหนึ่งก็ได้แล้วนะผมนะ ตัวละครที่เติมห้าสิบก็ได้เอเลี่ยน อ๋อ เติมห้าสิบได้ตัวละครเอเลี่ยนแล้วผมนะ แล้วก็เติมสามร้อยก็ได้ได้ไอตัวเนี่ย ไอตัวอะไรอะ ผมเรียกไม่ถูกอะไอตัวหัวขาวๆอะ เอ่อ จี ซี คูณสองทุกเสาร์อาทิตย์นะผมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปดูส่วนส่วนอื่นก่อนแล้วกัน ไป โอเคครับ นี่ก็จะเป็น เซตฟาร์มนะผมนะ เซตที่ฟาร์มได้จากการฟาร์มบอสนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็น ระดับ A A ถึง S S นะผมนะ แล้วก็ S S S เนี่ย S S S เนี่ยครับ มันผมไม่มั่นใจว่ามันฟาร์มได้จริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมนะ แต่ว่าของฟาร์มมีราคามากมากนะผมนะ เซต S S เนี่ยเขาขาย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะผมนะ แล้วก็ S S S เนี่ย เขาได้ขายประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ หรือราวๆนี่แหละ เพราะว่าผมเล่นจอเลยผมจำไม่ได้แล้วผมมองไม่เห็นนะ เอ่อราวๆได้แล้วผมนะ มีหัวตัวหมูด้วยดูนะ มี วี เอส ด้วย วี เอส ม่วงนะผมนะ อ่า ที่ผมฟาร์มได้ เอส เอส มานะ ผมเล่นไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงอะเล่นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงผมได้ครบเซตแล้ว ได้ เอ็ม เค มิคุมาแล้วผมนะ แล้วก็ไอชุดดำๆอะไอชุดดำๆตรงเอเดนนะผมนะ ชุดดำๆอะผมได้มาครบเซตเลยนะผมนะ อ่า ก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของในเกมดีกว่าครับ ไป โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว RealNOSzTH ที่น่ากระโดดเกาะทุกคนนะครับผมนะวันนี้ก็ผม RealNOSzTH อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้แหละมาอยู่กับผมในเกม Warz ชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า NaverZ นะครับผมนะ ก็เหมือนจะเคยกลับมาเปิดใหม่ เอ้ยเหมือนจะเคยเปิดไปแล้วรอบนึงครับผมนะ นี่ก็เป็น comeback นะครับผมก็เพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะครับผมนะ ก็รายละเอียดนะคร่าวๆตามที่ต้นคลิปที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมนะ ก็จากที่ผมบอกเสียงไม่ตรงไม่ต้องแปลกใจ ผมพากเองนะครับผมนะ สมัครใหม่นี่ skill เต็มนะครับผมนะ เอ๊ skill เต็มหนึ่งตัว ไม่ก็ทุกตัวมั้งนะ skill พิเศษไม่มีนะผมนะเขาไม่ได้เปิดนะผมนะ อ่า ก็ในส่วนของ เอ่อ มันไปกดที่ไหน เอ้ยตัวละครแจกเดดพูลหนึ่งตัวนะผมนะ ตัวละครเยอะชิบหายนะครับ แจกเดดพูลหนึ่งตัวนะผมนะ อ่า ปึ๊บ ในส่วนของร้านค้า ปืนไม่มีขายนะผมนะ จี ซี เนี่ยแจกหนึ่งล้านนะผมนะ ตามต้นคลิปที่บอกไปนะผมนะ ดอลลาร์นี่ก็แจกหนึ่งแสนหรือว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะ ก็ คร่าวๆเนี่ยเดี๋ยว มันกดช้าจังวะกูกดอะไรอยู่วะแป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวกด max แล้วนี่เห็นปะ max สิบ จี ซี มั้ง max ละสิบ จี ซี แหละ เอออันนี้กล้องปืน กล้องไม่มี เอ้ยกระเป๋ากระเป๋า วิ่งไวกับถึกนะผมนะ วิ่งไวสามถึกหนึ่งมั้งนะผมจำไม่ผิด กระเป๋าละสิบ จี ซี นะผมนะ อันนี้มียาขนม อันนี้นี่ ดี เอ็กซ์ ยาเข็มทองแพงขึ้นผายเลย <laughs> กิโลไว้เกือบแสนล้าน จี ซี มั้ง นี่กล่องแม่งอย่าเพิ่งไปเปิดนะ มันบั๊กแล้วผมนะ เกิดได้แค่ยากับโล่มานะผมนะ เออเดี๋ยวมีการซื้อจำนวนได้ หนึ่งถึงเก้าเก้าแล้วผมนะ เกินนี้ไม่ได้นะผมกดซื้อไม่ได้ ต้องกดหนึ่งถึงเก้าเก้าเนี่ยเห็นไหม อ่า ผมจะซื้อให้ดูว่ามันไม่บั๊กแล้วผมนะ จี ซี ลดไปควบเลยอะ เดี๋ยวดูดูนี่ เออได้มาจริงๆครับผมนะ เก้าเก้า ไอที่เห็นเยอะๆไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าผมกดมาลองไปแล้วรอบหนึ่งครับผมนะ นี่ริโตะ เซตริโตะไปอย่างงี้ อันนี้ เค แอล บี นะผมนะที่เขาแจก สมัครแล้วแจกแล้วผมนะ เอ้เห็นไหมริโตะสิบเซต ทอสองเซตนะผมนะ เออ แล้วก็ เดี๋ยวไปดู อันนี้ อันนี้เป็นของผมที่ไปฟาร์มได้มาผมนะ อันนี้ผมฟาร์มเกือบหนึ่งชั่วโมงผม ผมได้ เอส เอส มานะผมนะ ได้ครบเซตเลยนะ เอส เอส อ่ะ เออ ราคามันก็มีราคาอยู่นะครับของฟาร์มนะผมนะ อ่า เดี๋ยวผม พาไปดูในส่วนของ Official ดีกว่า Official เนี่ยเห็นไหม จะมี safe zone safe zone เนี่ยสี่ห้าเซิร์ฟนะผมนะ แล้วก็มีแบบ พี วี พี อยู่นะครับผมนะ ตอนเช้าเนี่ยคนเล่นประมาณห้าคนนะผมนะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะผมนะ คนมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมนะ ไม่รู้ว่าเปิดตั้งแต่วันไหนนะผมนะ เพิ่งจะได้เข้ากลุ่มเมื่อเช้านี่เองครับผมนะ ผมเนี่ยอัดคลิปทำคลิปวันที่สิบเก้าเดือนเก้านะผมนะ ก็ ลองไปโพสต์ในกลุ่มเอาแล้วกันนะผมนะว่าตามผมมาจะได้อะไรเปล่าก็ไม่รู้นะผมนะเพราะว่า แอดมินเขาไม่ได้บอกอะไรผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนดังไง เออมันตามมาก็ไม่ได้จะได้อะไรหรอกมั้งลองไปโพสต์เอาเผื่อจะได้นะผมนะอ่า ตามบอกว่าโพสต์ตาม RealNOSzTH มาครับผม พอตาม RealNOSzTH มาแล้วก็ ลองดูว่าแอดเขาจะให้หรือเปล่านะ นี่ผมลง map ฟาร์มมาละ ไอยศพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ค่อย get หรอกเดี๋ยวบอสแม่งตัวเบลเลอร์เลยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบอสนะ ไอ้เอา เอส เอส ลงมาฟาร์มนี่ ปืนอย่างแรงครับผมนะ เออขออภัยคำหยาบนะผมนะหลุดหลุด <laughs> นี่ฟาร์มได้เหมือนกันฟาร์มได้มาหมดเลยนะผมนะ อ่า ดีเซิร์ฟนี้เนี่ย S S S นะผมนะ S S S เนี่ยได้จากการเอา S S ไปครับเป็น S S S นะผมนะมันฟังแล้วดูงงไหมอ่าอันนี้กดตัว P แลกของได้ผมนะกดตัว P แลกของครับของนะ อ่าแต่ว่าของมันจะบั๊กอยู่นะผมนะ แอดมินเขาบอกวันนี้เขาจะแก้นะผมนะ แก้ของบั๊กแก้อะไรอยู่นะครับผมนะ นี่บอสแม่งตัวเบลเลยเลย ตัวใหญ่กว่ากูอีกเดี๋ยวประเด็น เออโห โอ้โหคลิปก่อเร็วมาก คลิปแม่งไปเร็วมากเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนะมันเป็นธรรมดานะผมนะ โน้ตบุ๊กมันกากก็ทำใจนะผมนะ สเปคก็ห่วยแตกได้อยู่อยู่นะครับผม เออก็เซตพวกนี้เป็นเซตฟาร์มดีที่ผมจะไม่เก็บนะผมนะ เป็นเกรดดีนะผมนะไม่ใช่คือว่าเป็นของดีมันคือเกรดดีนะผมนะ ผมก็จะไม่เก็บนะผมนะ อ่า ก็ เดี๋ยวตัดฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะไป เชดเจอบอสละ เดินวนทั่ว map แล้วผมนะอ่าพรีเมียมมีเซิร์ฟเดียวแล้วผมนะไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเพิ่มเซิร์ฟขึ้นมาหรือเปล่านะผมนะ รู้ว่ามัน เซิร์ฟเดียวมันน่าจะน้อยไปไหมครับน่าจะเพิ่มสักประมาณมีสักสามเซิร์ฟอะไรเงี้ยผมก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมนะก็พรีเมียมยิงกันไม่ตายแล้วผมนะผมได้ลอง test แล้วเรียบร้อยนะผมนะ ก็นี่คือคร่าวๆแล้วกันนะก็ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link Group ให้ใต้คลิปผมนะครับแล้วก็ Link Downloads ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันนะผมนะ ก็เซิร์ฟสยามเนี่ย เดี๋ยว ผมเนี่ยจะต้องดูก่อนนะผมจะต้องพิจารณาก่อนนะครับใครใครที่ รอแบบเล่นเซิร์ฟสยามที่แนวแท้ๆแล้วผมนะ ผมจะรอดูก่อนนะผมว่า ถ้ามันตรงจริงๆเนี่ยผมจะทำคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ดูแล้วไปดาวน์โหลดกันนะผมนะตอนนี้ผมกำลังรออีกเซิร์ฟหนึ่งอยู่นะครับผมนะ ก็ ผมคาดหวังไว้มากครับผมนะเขายังไม่เปิดนะผมนะ แต่เห็นแนวเซิร์ฟก็ น่าจะใกล้นะผมนะน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะผมนะ Link Downloads ไปมาแล้วแต่ว่าเซิร์ฟยังไม่เปิดนะผมนะตอนนี้เขากำลังทำเซิร์ฟอยู่ประเด็นนะผมนะก็ถ้ามันตรงจริงๆตรงตามที่ผมและเพื่อนๆต้องการเนี่ยผมจะทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะผมนะอ่าผมสัญญาแล้วผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับ RealNOSzTH นะครับผมนะก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามเลยครับผมนะก็ถ้าใครอยากจะ donate เนี่ยสามารถ donate เป็นเบอร์ wallet โอนผ่านทาง wallet ได้นะผมนะแล้วก็สปอนเซอร์คอมจะเข้ามาก็ได้นะผมนะเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมกากมากครับผมนะอ่าจะแบบใครไม่มีเงิน donate ก็สนับสนุนผมได้จากการที่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมแล้วครับผมนะก็ ผมก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะผมนะ ก็ ผมก็ได้ได้รายได้แล้วก็จะได้แบบซื้อคอมมาตัดต่อให้มันดีกว่านี้นะผมนะอ่าที่ผมตัดกากๆอันนี้เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันตัดได้ประมาณนี้นะผมนะมันไม่สามารถตัดได้เยอะกว่านี้ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจกันด้วยนะครับผมนะผมนี่รักเพื่อนๆที่กดติดตาม ผมนะครับ รักสุดๆเลยนะผมนะอ่ารักปางจะแหกตูดดมนะครับผมนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ ถ้า ผมไม่พูดดีกว่าจะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกดทำคลิปแยกดีกว่านะอ่าก็สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นคลิปการเปิดกล่องของ ไอ เอ็น ซี อาร์ Spoil เฉยโอเคครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บไปแล้ว
Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say. Listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.